ช่อง Nantakit Diy สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ ที่ดูดลูกปืนนะครับนำมาใช้ในการถอด ทุ่นโรเตอร์ของพัดลม ได้ทุกขนาดนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นทุ่นของ 18 นิ้วนะครับ ที่เคยทดลองมาจะใช้งานง่ายนะครับ แล้วตัวแขน ตัวเกี่ยวตลับลูกปืนจะไม่ทำให้ฝา บุบเสียหายนะครับ จะแตกต่างกับ ชนิดที่เป็น3ขาหรือ2ขานะครับที่เกี่ยว จะกดฝาลูกปืนเสียหายได้นะครับ วันนี้จะมาปรับใช้ในการ ถอด ทุ่นครับสำหรับ มือใหม่ที่ ต้องการนำไปใช้ ในเวลาทำงานกลางคืนนะครับ มันก็ช่วยเรื่องของ การทุบการตอกสร้างความรำคาญให้กับ เพื่อนบ้านนะครับหรือเพื่อนร่วมห้องนะครับ ขั้นตอนในการถอดนะครับเราจะ ถอดด้านหลังที่มีความยาวของแกนสั้นที่สุดนะครับ ควรจะมีปากกาจับงานนะครับเพื่อให้งาน มันง่ายขึ้นนะครับ ที่ดูดลูกปืน ก็ หา ยางรัดถุงแกงนะครับมาช่วยในการ รัดประคองแขนนะครับให้มันแน่นกระชับขึ้น ลำพังแค่มือ อาจจะ บีบบังคับไม่แน่นนะครับ ต้องอาศัยตัวช่วยพวกยาง เดี๋ยวขอปรับ แขน ตัวดันสลัก ได้ดันแกน พัดลมก่อนนะครับ จริงๆถ้าใช้อีกชุดก็ดีนะครับชุดยาง ปรับมนดีกว่า เกี่ยวง่ายและด้านล่างก็ใช้มือประคองนะครับแต่ถ้ามียางอีกชุดหนึ่งก็ นำมา ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับ <coughs> ก็ตั้งสลัก ตัวลิ่มสำหรับ ในการกดแกนนะครับให้ตรงศูนย์ ประคองแขนให้แน่นนะครับ ไอตัวลิ่มสลักของ ที่ดูดลูกปืนจะกดแกนนะครับ ให้กดแกนไม่ได้ให้กดแกนเคลื่อนที่นะครับ กดแกนเพื่อให้ขาเกี่ยวทุ่นออกจากแกนนะครับ แกนจะเคลื่อนทุ่นจะเคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ แต่แกนยังอยู่เหมือนเดิม เพราะแกนถูก ปากกาจับงานล็อกไว้นะครับ ทุ่นจะเป็นอิสระ จะให้ง่ายและไม่มีเสียงก็ ให้ ใช้น้ำมัน ชโลมหล่อลื่นให้ทุ่นมันเคลื่อนที่ออกง่ายๆนะ ต้องอาศัยมือในการบีบ ขาไม่ให้ขยับนะ ทุ่นก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมา เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไอ้ลิ่มของ ที่ดูด ลูกปืนนะครับ ก็จะมี ส่วนที่เป็นปลายแหลมนะครับ จะกด ให้ทุ่น หลุดออกให้ทุ่นเคลื่อนที่ออกจากแกน จนหลุดได้ง่ายนะครับ เพราะปลายของลิ่มของขาที่ดูดลูกปืนนะครับ มันจะเรียวแหลมกว่ารูของทุ่นนะครับ ทุ่นก็จะเคลื่อนที่ออกมาไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับ ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งที่นำมาแนะนำนะครับ ในการถอดทุ่นครับ คลิปวิดีโอนี้ แต่เครื่องมือชนิดนี้สามารถถอดลูกปืนได้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ